สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราเลิกงานเราก็ขึ้นรถไฟเลยค่ะ ไปส่องหาผักเสี้ยนป่าค่ะ จริงๆแล้วผักเสี้ยนป่าเนี่ยมันก็คือไม้ดอกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมักจะเกิดในโซนของยุโรปนะ ในช่วงของฤดูใบไม้ผลิค่ะ โอ้ เราเจอนะคะ เยอะมากเลย เราตื่นเต้นมากตอนที่เราเจอแต่เราไม่สามารถกรี๊ดได้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับบ้านคนเราไม่แน่ใจด้วยว่าเขามาปลูกไว้หรือเปล่า <laughs> แล้วเราไปเด็ดของเขา <laughs> เพราะว่ามันเป็นพุ่มๆ แต่เราเห็นว่ามันอยู่นอกรั้ว เราคิดว่ามันเกิดเองอะนะคะ จากปีต่อปี ปีต่อปี ซึ่งตรงนี้เราไม่เคยพบอะค่ะ ไปชมว่าเราเด็ดแล้วเสียงมันดังกรอบขนาดไหนไปชมเลยค่ะ งามมากเลย สวัสดี เยอะมากเลยค่ะ ก็มีคนมองเราอยู่นะ ว่าเก็บอะไรวะ นี่อีก อวบๆทั้งนั้นเลยดูสิ นี่ สวย กอนี้ก็น่าจะอิ่มแล้วล่ะ ดูแล้วเรา ไม่กล้าร้องดัง กลัวคนแถวนี้ก็ตกใจ เขาก็มองอยู่ว่าเราเก็บอะไรนะ นี่มันดอกไม้ไม่ใช่หรือ แต่มันก็ออกดอกสวยนะคะเนี่ยผักเสี้ยนเนี่ย เราจะเก็บ โอ้ ดูสิเพื่อนๆ มันอวบมากเลย แล้วตรงนี้หมาคงยกขาไม่ถึงอะ โอ้ แม่เจ้า เราเก็บไปหมดนี้เราจะกินหมดเหรอเนี่ย เดี๋ยวไว้ให้มันออกดอกมั่ง เดี๋ยวเรามาเอาอีกรอบหนึ่ง ดู ตายทำไมเยอะอย่างนี้นี่ เก็บ เก็บ โอ้ สิคะ ตัวนี้เดี๋ยวให้ออกดอกดีกว่าค่อยมาเอา
แล้วเราจะทำส้มผักเสี้ยนให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมติดตามคอมเมนต์ไลค์แชร์ ชอบก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ